ฮานะแลนด์ จีนหรือว่าญี่ปุ่นนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮานะแลนด์ อือหือ บรรยากาศญี่ปุ่นเลย ไปดิ ซื้อตั๋วด้านนู้น ดินแดนซามูไร พิมพ์ฟัง มีชุดกิโมโนด้วยนะ <laughs> มีชุดกิโมโนให้ใส่ด้วยนะครับ โอ้ น่ารักดีนะ มีร่ม มีเกี๊ยะให้ใส่ด้วย โอ้โห
มีเทศกาลอาหารนะคะ
จ้า
หลาย ๆ อย่างค่ะ
เดินไปเลย มีสวนสัตว์ด้วย ทำไมไม่เช่าชุดญี่ปุ่นน่ะ
เฮ้ย เขาจะไปอยู่กลางชั่วโมง
ขึ้นได้ไหมอ๋อ ขึ้น โอ้ มีสวนสัตว์ด้วย ดูข้างนอกเอาดูข้างนอก
คืออะไร
ห้ามเข้าไปแตะหรือเปล่า
ใช่ ห้ามเข้าไปแตะ มีใครไปยืนตรงซูโม่ไหม
ไปดันก้นเรา
เขาไม่ให้จับก้น
ใครบอก ทีมทีมชอบเลยทีมจะเตะ
<laughs> เอาพิมพ์ท่านั้นล่ะลูกไปเร็วเร็ว อุบาทมาก
เร็วเร็ว
ไปเร็วพิมพ์ อือหืออันนี้ เฮ้ย ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย อ้าว นั่งกัน นี่ก็เป็นรูปปีศาจนะครับ มันเป็นรูปสุนัขจิ้งจอก ในนี้จะมีสวนสัตว์ให้ดูนก โอ้ตรงนั้นขึ้นตรงนั้นได้ด้วยนะ มีชิงช้าเดี๋ยวขากลับมา
เห็นทีนี้รอเขาเดินมาผ่านซุ้มแล้วก็ถ่ายแล้ว
ทำไม
หันไป ผ่านซุ้มปุ๊บแล้วก็เช็ค
อ๋อ เชะ เชะนี่เหรอ เชะ
เอเกเอ เอเกเอ
มันสุดแค่นี้เหรอ
น่าจะมีทางเข้าที่เราเข้าไม่ถูก
แต่ว่าเลือกกันไม่ดีนะคะ ไปทางนี้หรือเปล่าใช่ อ่า
ปะ
ไม่ต้องนั่งชิงช้าก็ได้หรอ
นี่จะเป็นพื้นที่นะครับ ผมว่าเหมาะนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ พาครอบครัวมาดูได้นะครับ เดี๋ยวจะมียอดสูงๆเนี่ยลอง
อ่ะเราโพสไปแล้ว เห็นแต่ เห็นแต่เจ๊จิน
เป็นไรนะ
จินถ่ายติ๊กต็อก
แล้วบทขาตั้งกล้อง
เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่อะไรไปขึ้นคิงคองอะไรสักอย่างนึงแหละมีขึ้นกระเช้า
ให้ขึ้นด้วยเหรอ
มีมีขึ้นกระเช้าไปดูคิงคองอะไรไม่รู้
ใครจะกินเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวค่อยกิน
เดินก่อนก็ได้ ไป ไอ้ที่คิงคองอะไรอยู่ตรงไหนครับ ด้านนู้นก่อนนะอ๋อครับ
เดินขึ้นไปจะอยู่ขวามือ
ไปไป ไปตรงคิงคองก่อนให้กลับมา
กินของรูปปั้นนะคะ
ไอ้ที่ว่าขึ้นกระเช้านี่ตรงไหนนะ
คืออ๋อมันเป็นรังนกก้างก็อยู่ข้างบน
อ๋อโอเค ครับ ไปเด็กๆขึ้นไปเร็วๆๆมายืนด้วยกันก่อนเร็ว แล้ว เขาน่าจะเตรียมเป็นที่พัก อืม วิวอาณาจักรนะครับ ไปต่อไปไปตรงสวนน้ำตก
ฝนตกตกน้ำไง
เนาะเข้าได้หลายทาง เนี่ยข้ามสะพานไม้ข้ามสะพานไม้ ไหน โผล่หน้ามา